ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย การตัดสินว่าพยานหลักฐานชิ้นไหนรับฟังได้ หรือรับฟังไม่ได้ ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยนะ มันชี้ขาดผลของคดีได้เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกหลักการตรงนี้กัน คำถามแรกสุดเลยที่ต้องเข้าใจตรงกันก่อน คือศาลจะฟังทุกอย่างที่คู่ความเอามาเสนอ เอามาพูดจริงหรือเปล่า คำตอบสั้นๆเลยนะ คือไม่ใช่ มันมีกระบวนการคัดกรองของมันอยู่ ไอเดียเรื่องการคัดกรองพยานหลักฐานเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีรากฐานมาจากระบบกฎหมาย common law ที่มองว่าศาลต้องทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้เฝ้าประตู คอยสกัด คอยกรอง ไม่ให้ข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือ มันหลุดเข้าไปมีผลต่อการตัดสินใจ คือในระบบ common law เนี่ยเขามีคณะลูกขุนเป็นคนตัดสินข้อเท็จจริงใช่ไหม ทีนี้ผู้พิพากษาก็เลยต้องทำหน้าที่กรองพยานหลักฐานอย่างเข้มงวดก่อนเลย เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลที่จะไปถึงหูคณะลูกขุนน่ะมันเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้จริง ๆ แล้วก็เป็นไปตามกฎหมายเท่านั้น อะไรที่ไม่เข้าเกณฑ์นะ ตัดทิ้งไปเลย ไม่ให้เข้าไปปะปน ทีนี้พอตัดภาพกลับมาที่ระบบศาลไทย จุดที่ต่างกันแบบชัดเจนที่สุดเลยก็คือ เราไม่มีคณะลูกขุน ผู้พิพากษาเป็นคนทำหน้าที่ทั้งหมด ทั้งกลั่นกรองหลักฐานเอง แล้วก็ชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานเอง ซึ่งตรงนี้แหละที่ทำให้แนวทางปฏิบัติของเรา มันยืดหยุ่นกว่า ในทางปฏิบัติของศาลไทยเราเนี่ยมันเลยมีอยู่ 2 แนวทางหลักๆ แนวทางแรกคือปฏิเสธทันทีเลย ไม่รับฟังตั้งแต่แรก ซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างจะเคร่งครัด แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ส่วนแนวทางที่ 2 ซึ่งเราจะเจอบ่อยกว่ามากก็คือ การอนุญาตให้นำสืบไปก่อน เพื่อให้การพิจารณามันเดินหน้าไปได้เร็วๆ แล้วค่อยไปตัดสินกันตอนท้ายสุดเลยในคำพิพากษา ว่าหลักฐานชิ้นนั้นน่ะจะเอามาใช้ตัดสินคดีได้ไหม เอาล่ะ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันที่พยานหลักฐานประเภทที่เจอกันบ่อยที่สุดนั่นก็คือ พยานบุคคล หรือก็คือคนที่รู้เห็นเหตุการณ์ แล้วก็ต้องมาเบิกความต่อศาลนั่นเอง หัวใจของเรื่องพยานบุคคลเนี่ยมันอยู่ในกฎหมายมาตราเดียวเลย คือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 95 ซึ่งหลักการในมาตราเนี้ยก็ถูกนำไปใช้ในคดีอาญาด้วยนะ หลักเกณฑ์ทั้งหมดที่เรากำลังจะคุยกัน มันมีฐานมาจากมาตรานี้แหละ จากมาตรา 95 เนี่ย เราสามารถถอดหลักการออกมาเป็นเงื่อนไขสำคัญ หรือจะเรียกว่าเป็นบททดสอบ 3 ข้อก็ได้ ที่คนคนหนึ่งจะต้องผ่านให้ได้ ถึงจะได้รับการยอมรับให้เป็นพยานบุคคลในชั้นศาล มาเริ่มกันที่เงื่อนไขข้อแรกเลย ซึ่งเป็นด่านทดสอบที่พื้นฐานที่สุดแล้ว มันคือเรื่องของความสามารถในการสื่อสาร พูดง่าย ๆ เลยนะ ก็คือต้องมีสติสัมปชัญญะ สื่อสารรู้เรื่อง เข้าใจว่าคนอื่นเขาถามอะไร แล้วก็สามารถตอบคำถามนั้นออกมาให้คนอื่นเข้าใจได้ นี่คือคุณสมบัติพื้นฐานที่สุดเลยของการที่จะมาให้ข้อมูลกับศาล ต่อมาข้อที่ 2 ข้อนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะ ที่จะใช้แยกพยานที่น่าเชื่อถือ ออกจากคำพูดลอยๆ ที่ฟังเขาเล่ามาอีกที ข้อที่สำคัญมาก พยานต้องเป็นประจักษ์พยาน คือต้องไปเจอไปสัมผัสเหตุการณ์นั้นมาด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะด้วยตาด้วยหูหรือประสาทสัมผัสอื่นๆ ไม่ใช่ไปฟังคนอื่นเล่ามาอีกที หลักการข้อนี้แหละคือเหตุผลที่กฎหมายโดยทั่วไปไม่รับฟังพยานบอกเล่า เพราะศาลต้องการข้อมูลจากต้นทางโดยตรง ไม่ใช่ข้อมูลที่ผ่านการส่งต่อมา ซึ่งมันอาจจะคลาดเคลื่อนไปแล้วก็ได้ และเงื่อนไขข้อสุดท้าย ข้อนี้จะเกี่ยวกับบทบาทของพยานโดยตรงเลย ว่าหน้าที่ของพยานในศาลเนี่ยควรจะต้องทำไร หน้าที่ของพยานบุคคลทั่วไปเนี่ยนะ ให้คิดซะว่าเหมือนเป็นกล้องวงจรปิดที่มีชีวิต คือมีหน้าที่แค่รายงานสิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ยิน ตามที่มันเกิดขึ้นจริงเป๊ะๆ ไม่ใช่การใส่ความเห็น หรือการวิเคราะห์ส่วนตัวลงไป เพราะว่าการให้ความเห็นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพยานอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่า พยานผู้เชี่ยวชาญ เอาล่ะ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เรามาดูตัวอย่างจริง ๆ กันดีกว่าว่าศาลฎีกาเอาหลักการพวกนี้ไปปรับใช้ยังไง ในคดีนี้มีประเด็นที่โต้แย้งกันเรื่องความสามารถของพยานนี่แหละ คือผู้เสียหายเนี่ยเป็นผู้ที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ฝ่ายจำเลยเขาก็เลยคัดค้านว่า พยานคนนี้ไม่น่าจะมีความสามารถพอที่จะเข้าใจและตอบคำถามได้ แต่ประเด็นที่น่าสนใจมากๆ จากคำพิพากษาฎีกานี้ก็คือศาลวินิจฉัยว่า ความสามารถในการเป็นพยานเนี่ยต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไปนะ แม้พยานอาจจะไม่เข้าใจเรื่องที่มันยากๆซับซ้อน แต่ถ้าเขาสามารถเข้าใจและเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองในคดีได้อย่างต่อเนื่อง รู้เรื่อง แค่นี้ก็ถือว่ามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นพยานในเรื่องนั้นๆ ได้แล้ว จากหลักการทั้งหมดจนถึงกรณีศึกษา เราก็ได้เห็นกันแล้วนะว่าการรับฟังพยานบุคคลเนี่ยมันมีรายละเอียดที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลย แล้วมาสรุปประเด็นสำคัญกันอีกที สรุปประเด็นสำคัญที่ต้องจำให้ได้เลยนะ 1. ศาลทำหน้าที่กลั่นกรองไม่ใช่รับฟังทุกอย่าง 2. ศาลไทยมีความยืดหยุ่น โดยส่วนใหญ่มักจะรับไว้พิจารณาก่อน 3. พยานบุคคลต้องผ่านบททดสอบ 3 ด้าน คือ ต้องสื่อสารรู้เรื่อง รู้เห็นเหตุการณ์มาด้วยตัวเอง และเล่าแค่ข้อเท็จจริงไม่ใช่ความเห็น และสุดท้าย ประเด็นเรื่องความสามารถของพยานเนี่ยศาลจะดูจากบริบทของคดีเป็นสำคัญ ไม่ได้ตัดสินแบบเหมารวม สำหรับการวิเคราะห์ที่สมบูรณ์และเจาะลึกแบบนี้ รวมถึงการเก็งฎีกาสำคัญอื่น ๆ สามารถติดตามเนื้อหาเพิ่มเติมจากเราได้ที่เพจฎีกาเก็ง และหากใครสนใจบริการสรุปคำบรรยายในชั้นเรียนฉบับเต็ม ที่จะช่วยให้การเรียนกฎหมายง่าย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็สามารถติดต่อเข้ามาเพื่อสอบถามราคาและรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย